โลกหมุนเร็วมากนะครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ เทคโนโลยีในการขายในการทำการตลาดก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในส่วนของการค้าขายนะครับ เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้ได้นะครับ แหล่งรวมสินค้าต่างๆออนไลน์นะครับตอน7วัน 24 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถให้ลูกค้าเนี่ยเข้าช็อปได้ด้วยตัวเขาเองเลยนะครับ โดยที่เราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายนะครับที่สนใจอยากจะมีแพลตฟอร์มส่วนตัวนะครับ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพลตฟอร์มนี้คนที่มีใบอนุญาตเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยครับเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม 724 Market นะครับ ปัจจุบันนะครับเรื่องของเขาเรียกว่า Marketing Technology นะครับรวมว่าเป็น MarTech นะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยอ่ะมาดูนะครับ การขายรถมือสองนะครับการซื้อขายรถมือสองนะครับ เป็นอย่างไรนะครับอ่ะเนี่ยเราสามารถที่จะ เข้าหาซื้อรถมือสองในแพลตฟอร์มนี้ได้นะครับ โดยมีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็สถาบันที่รองรับนะครับ อย่างเรื่องของ รถยนต์เนี่ยมือสองเนี่ยแน่นอนเราไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในการตรวจเช็คของรถเนี่ยต้องเป็นมืออาชีพนะครับ ก่อนที่เขาจะเอาออกรถออกมาขายให้ประชาชนทั่วๆไปได้ซื้อไปใช้งานได้แบบยาวๆนะครับในส่วนของคนที่อยากจะขายล่ะครับ เรามีรถอยู่ที่บ้านนะครับ เราแค่คลิกนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลของรถของเรานะครับ แล้วก็ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบดู เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อเรากลับมา เพื่อที่จะมาดูรถแล้วก็จะประเมินราคาให้โดยที่เราอยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้สะดวกสบายมากนะครับเดี๋ยวผมลองคลิกให้ดูนะครับ ในเรื่องของการซื้อ ถ้าเราอยากซื้อเราก็เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ ราคาเด็ด 724 นะครับเนี่ยครับ รถแต่ละรุ่นเห็นไหมครับ ก็เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลในรถแต่ละรุ่น แล้วก็ สามารถดูแผนการผ่อนชำระ ได้ด้วยตัวเราเองนะครับ แล้วก็อีก แพลตฟอร์มหนึ่งนะครับก็คือเป็นแพลตฟอร์มของการขายนะครับ ก็เราอยากขายรถใช่ไหมครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็กรอกนะครับ ข้อมูลรถของเรานะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับของทางเรานะครับ ติดต่อกลับไปนะครับ แล้วเมื่อมีการซื้อขายเกิดขึ้นแน่นอนครับ ลิงก์ตัวนี้จะถูกล็อกด้วยเลขเขาเรียกว่า affiliate นะครับของเรานะครับ รถคันนี้นะครับ ที่ทำธุรกรรมกับทางบริษัทก็จะมีค่าคอมมิชชั่นนะครับ วิ่งเข้ามาที่ระบบบัญชีหลังบ้าน ซึ่งเป็นรายได้ของ เรานะครับท่านใดสนใจอยากจะมีเว็บไซต์แบบนี้ติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับ